ข้อ 2 ข้อใดใช้คำพูดแบบแผนทั้งหมด ข้อ 1 นายแพทย์แนะนำให้กระผมรับประทานยา ข้อ 2 มาตรการควบคุมการขายบัตรชมภาพยนตร์เกินราคา ข้อ 3 มารดาของข้าพเจ้าคลอดบุตรจนถึงแก่กรรม ข้อ 4 เจ้าหน้าที่ตำรวจนำผู้ต้องหาไปยังโรงพัก ข้อนี้เขาถามเรื่องของการใช้คำพูดแบบแผน น้องก็ต้องรู้ก่อนว่าคำพูดแบบแผนเนี่ยมันหมายความว่ายังไง คำว่าคำพูดแบบแผนเนี่ยมันหมายความว่าคำพูดนั้นอ่ะมันเป็นทางการถูกปะ เพราะฉะนั้น คำพูดแบบแผนหรือคำพูดที่เป็นทางการเนี่ยเราจะไม่นับรวมพวกอะไรเอ่ย พวกประโยคที่มันเป็นประโยคคำพูดถูกปะ เช่นแทนที่เราจะใช้คำว่ากินเราต้องใช้คำว่ารับประทานถูกไหม อย่างเงี้ยคือคำพูดประมาณนี้อ่ะ เขาไม่ให้ใช้คำเขาอ่ะจะให้ถามว่าประโยคไหนเป็นประโยคที่ใช้เขียนทั้งหมดไม่มีประโยคที่เป็นคำพูดแทรกเข้ามานั่นเอง แล้วก็เริ่มไล่จากข้อ1เลย เขาบอกว่านายแพทย์โอเคถูกต้อง ถ้าเกิดเป็นภาษาพูดก็จะพูดว่าหมอใช่ไหม แนะนำก็โอเค ให้กระผมรับประทานยา พี่ถามว่าปกติมีใครใช้กระผมไหม แปลกถูกไหม เพราะว่าปกติ ถ้าใช้ให้เป็นภาษาสุภาพก็1นายแพทย์แนะนำให้ผม อันนี้ก็คือภาษาสุภาพแล้ว หรืออยากจะแบบเว่อร์มากๆก็แนะนำให้ข้าพเจ้า แต่ว่าไม่ค่อยมีคนใช้ถูกไหมไอ้ภาษาคำว่าข้าพเจ้าเนี่ย แนะนำว่าควรจะใช้แค่ผม เพราะว่ากับผมเนี่ยมันเป็นภาษาโบราณนิดนึง มันใช้กับแบบสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ควรจะตอบข้อนี้ ที่มาดูข้อ2ดูสิ มาตรการควบคุมการขายบัตรชมภาพยนตร์เกินราคา เฮ้ย เหมือนจะไม่เห็นมี เหมือนจะเห็นแบบถูกทุกคำเลยถูกไหม ไม่เห็นมีอะไรที่เป็นภาษาพูดเลยแต่ดันมาเห็นคำคำหนึ่งพี่ว่าพี่ถามน้องก่อนว่าน้องเห็นคำไหน เห็นคำเดียวกับพี่เปล่า เห็นคำว่าการขาย พี่ถามว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนการขายให้กลายเป็นคำที่เป็นทางการเราใช้คำว่าอะไรนะ จำหน่าย เพราะฉะนั้นข้อนี้ ไอ้มาตรการควบคุมการขายอ่ะถ้าจะให้เป็นทางการเราควรจะใช้ว่ามาตรการควบคุมการจำหน่ายบัตรภาพยนตร์นั่นเองฉะนั้นข้อนี้ก็ผิด ส่วนข้อ 3 มารดาของข้าพเจ้าโอเค คลอดบุตรจนถึงแก่กรรม คำนี้ก็เป็นคำสุภาพทั้งหมดเลยจริงปะเพราะฉะนั้นข้อนี้แหละน่าจะถูกแอบติ๊กไว้ก่อนนี่มาดูข้อ 4 บ้าง เจ้าหน้าที่ตำรวจโอเคถูกต้องนำผู้ต้องหาไปยังโรงพัก อ้าวดันมีคำว่าโรงพัก พี่ถามว่าปกติถ้าจะนำผู้ต้องหาไป ถ้าจะให้ใช้เป็นคำทางการต้องใช้คำว่าส ถานีตำรวจถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจนำผู้ต้องหาไปยังโรงพักเนี่ยคำว่าโรงพักมันไม่เป็นทางการ ก็ควรจะเปลี่ยนเป็นสถานีตำรวจ สรุป 4 ข้อนี้ข้อที่ไม่มีภาษาพูดอยู่เลยก็คือข้อ 3 นั่นเองคำว่ามารดาของข้าพเจ้าคลอดบุตรจนถึงแก่กรรมนะคะ